จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อพ่อบ้านผู้คลั่งรักจำต้องกลับมาเดินเส้นทางสายนักเลงเพื่อปกป้องลูกเมียให้ปลอดภัย กะลิในอดีตเขาเคยเป็นนักเลงสุดโหดแต่ในตอนนี้เขาอยู่ในโหมดชายคลั่งรักแม้กะลิกับกะไลจะคลองรักกันมานานจนมีลูกสองแต่ทั้งสองก็ยังหยอกล้อกันเล่นกันราวกับยังเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันซึ่งกะไลก็คงไม่คาดคิดว่านักเลงในตำนานอย่างกะลิจะกลายมาเป็นสามีสุดน่ารักที่หึงแม้กระทั่งช่างตัดเย็บซึ่งเขาก็ได้เข้ามาแย่งสายวัดแล้วก็เขียนสัดส่วนของกะไลให้เองเพราะเขาจำสัดส่วนของเธอได้เป็นอย่างดีซึ่งความรักที่เปี่ยมล้นของกะลิก็ทำให้ครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขแต่แล้วในวันหนึ่งเจ้านายเก่าของกะลีก็มาหาเพื่อขอร้องให้ช่วยทำงานสำคัญบางอย่างโดยเขาได้เล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่ต้นว่าก่อนหน้านี้ลูกชายของเขาเคยมีเรื่องบาดหมางกับชาวบ้านคนหนึ่งที่ชื่อว่าชังกาซึ่งความบาดหมางนั้นก็ทำให้ภรรยาของชังกาคิดว่ากันนันอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของสามีเธอเลยมาคร่ำครวญโวยวายที่หน้าบ้านและไม่ว่ากันนันจะพูดหรือไล่ยังไงเธอก็ยังเอาแต่โวยวายเสียงดังกันนันที่อดทนอดกลั้นไม่ไหวเลยเข้าไปตบสั่งสอนเธอด้วยความโกรธ ตัดฉากมาที่ชังกาความจริงแล้วเขาไม่ได้หายไปไหนแต่คนที่หายตัวไปในตอนนี้กลับเป็นภรรยาและลูกสาวของเขาโดยหลังจากนั้นชังกาก็ได้มาแจ้งความที่โรงพักแล้วก็เล่าให้สารวัตรอรุณฟังว่าภรรยากับลูกสาวของเขาหายตัวไปหลังจากที่เธอไปโวยวายหน้าบ้านของกันนันซึ่งอรุณก็ตื่นเต้นดีใจมากๆเมื่อได้รู้ว่าคดีนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับระวีเพราะในอดีตระวีเคยทำให้เขาถูกสั่งย้ายซึ่งความลำบากจากการถูกย้ายไปหน่วยงานเล็กๆมันก็ทำให้เขารู้สึกโกรธแค้นเขาเลยดิ้นรนหาทางย้ายกลับมาเพื่อแก้แค้นซึ่งคดีนี้ก็เป็นโอกาสทองที่อรุณจะได้ลงมือแก้แค้นตามที่ตั้งใจโดยหลังจากนั้นเขาก็ได้ออกหมายจับกันนันในข้อหาร้ายแรงอย่างการฆ่าขืนใจเพื่อที่จะได้ใช้เป็นข้ออ้างในการใช้มาตรการจับกุมขั้นรุนแรงซึ่งนั่นก็คือการวิสามัญฆาตกรรมแต่หลังจากนั้นไม่นานคนของระวีที่เป็นตำรวจก็ได้โทรมาเตือนซึ่งเมื่อกันนันรู้แผนชั่วของอรุณเขาก็โกรธจนอยากจะสู้ให้ตายกันไปข้างแต่ระวีก็ได้ห้ามลูกชายเอาไว้เพราะการทำแบบนั้นจะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนซึ่งระวีก็รู้ทันว่าอรุณใช้เรื่องภรรยาของชังกาเป็นข้ออ้างระวีจึงได้บอกให้ลูกหนีไปซ่อนแล้วให้กลับมาตอนที่มีการพิจารณาคดีในศาลซึ่งในระหว่างนี้ระวีก็ยอมเสียเกียรติลองไปขอร้องอ้อนวอนให้อรุณไว้ชีวิตลูกชายแต่อรุณก็ไม่สนใจหรือเห็นใจเลยแม้แต่น้อยเพราะเขามั่นใจมากๆว่าระวีกำลังตีหน้าเศร้าเพื่อหลอกให้หลงกลลวงหลังจากนั้นอรุณจึงได้ส่งลูกน้องตำรวจไปจัดฉากสร้างหลักฐานเท็จด้วยการทำเป็นว่าพบศพที่สวนหลังบ้านซึ่งเมื่อระวีรู้ว่าอีกฝ่ายใช้วิธีสกปรกเขาก็โกรธจนทนไม่ไหว เขาเลยตัดสินใจว่าจะฆ่าอรุณเพราะมันเป็นวิธีเดียวที่จะจบเรื่องนี้ได้ซึ่งเขาก็วางแผนจะใช้คนนอกเพราะหากเขาใช้ลูกน้องของตัวเองเขาก็จะเดือดร้อนในภายหลังซึ่งคนนอกที่เขาเชื่อใจมากที่สุดก็คือลูกน้องเก่าอย่างกะลิแต่กะลีที่วางมือมานานก็ได้ปฏิเสธพร้อมบอกเหตุผลว่าเขาไม่อยากมือเปื้อนเลือดอีกครั้งและไม่อยากจะเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเพราะตอนนี้เขามีครอบครัวที่ต้องดูแลและมีภาระหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบแม้ระวีเข้าใจเหตุผลพวกนั้นแต่เขาก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนใจเพราะเขาเชื่อมั่นในฝีมือของกะลิซึ่งเขาก็ถึงกับคุกเข่าอ้อนวอนให้กะลิทำเพื่อช่วยชีวิตกันนั้นอีกทั้งเขายังรับประกันว่ากะลิจะไม่เดือดร้อนแน่นอนเพราะหากเกิดอะไรขึ้นระวีจะให้เวนกัสรับผิดแทนซึ่งเมื่อเจ้านายเก่าทำถึงขนาดนี้กะลีก็ใจอ่อนยอมตกลงแต่เมื่อกะไลรู้เรื่องเธอก็พยายามขอร้องให้กะลีเปลี่ยนใจเพราะเธอไม่ไว้ใจคนเจ้าเล่ห์อย่างระวีและไม่อยากให้กะลีกลับไปเป็นนักเลงแต่คำขอร้องของภรรยาผู้เป็นที่รักก็ไม่สามารถทำให้กะลีเปลี่ยนใจเพราะเขามีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถบอกให้เธอรู้ได้ ตัดฉากมาที่อรุณหลังสืบรู้ที่ซ่อนของกันนันเขาก็ส่งลูกน้องบุกไปจับตายแต่ทางด้านกันนันก็ไหวตัวหนีไปได้เพราะมีสายข่าวโทรมาเตือนให้หนีขณะเดียวกันทางด้านกะลีก็กำลังเตรียมการลงมือซึ่งเขาก็เลือกใช้วิธีวางกับดักระเบิดไว้ในเส้นทางที่อรุณจะผ่านมาแต่หลานชายของระวีที่ตามมาช่วยก็ดันเป็นคนใจเสาะแถมยังเซ่อซ่าจนกะลีกลัวว่าเวนกัสจะเผลอทำให้กับดักระเบิดทำงานเขาเลยใช้ให้ไปเอาระเบิดเพื่อที่จะได้ไม่มาวนเวียนตรงที่วางกับดักเอาไว้แต่ทันใดนั้นอาการลมชักของเวนกัสก็กำเริบเป็นเหตุทำให้ระเบิดหลุดมือส่วนเวนกัสก็ล้มกลิ้งลงข้างทางกะลีเลยต้องทิ้งการติดตั้งกับดักเพื่อตามไปช่วยดึงไม่ให้เวนกัสกลิ้งไปชนระเบิดนั่นเลยทำให้อรุณรอดชีวิตไปได้ ตัดฉากมาที่กันนันหลังรู้ว่าแผนลอบสังหารล้มเหลวเขาก็หัวเสียจนควบคุมอารมณ์ไม่ได้เขาเลยแย่งโทรศัพท์มาข่มขู่ว่าเขาจะไปจับครอบครัวของกะลีมาเป็นตัวประกันเพื่อที่จะได้ไม่ทำพลาดอีกแต่หลังจากนั้นระวีก็ได้ขอโทษแทนลูกชายพร้อมทั้งบอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลกันนันแค่ขู่เพราะอารมณ์เสียเท่านั้นแม้กะลีไม่ได้แสดงท่าทีโกรธเคืองอะไรแต่หลังจากนั้นอยู่ๆเขาก็ไปดักเจออรุณซึ่งเมื่ออรุณเห็นกะลีเขาก็รีบบอกให้ลูกน้องเรียกกำลังเสริมและให้ลูกน้องอีกคนเข้าไปตรวจค้นอาวุธเพราะอรุณรู้จักกะลีเป็นอย่างดีและรู้ว่ากะลีเป็นคนอันตรายและน่ากลัวมากแค่ไหน ซึ่งเมื่อลูกน้องกลับมารายงานว่าไม่มีอาวุธอรุณก็ยอมให้กะลีเข้ามาคุยเพราะเขาเองก็อยากรู้ว่านักเลงในตำนานอย่างกะลีมาหาเขาด้วยเหตุผลอะไร ซึ่งหลังจากนั้นกะลีก็ได้เล่าเรื่องโกหกว่าเขาถูกระวีบังคับให้ทำงานบางอย่างแต่เมื่อเขาปฏิเสธระวีก็ขู่ว่าจะทำร้ายครอบครัวของเขา เขาเลยอยากให้ตำรวจช่วยให้ความคุ้มครองและกับข้อมูลที่ซ่อนตัวของกันนั้นแม้มันเป็นข้อมูลที่อรุณต้องการมากๆแต่เขาก็ยังไม่เชื่อใจกะลีทางด้านกะลีเลยพูดขึ้นมาว่าเขาทิ้งอดีตไปนานแล้วแต่ถ้าลูกเมียของเขาเป็นอะไรไปเขาก็พร้อมจะรื้อฟื้นอดีตขึ้นมาซึ่งเมื่ออรุณได้ยินแบบนั้นเขาก็ยอมตกลงให้ความร่วมมือเพราะเขารู้ดีว่ากะลีในอดีตเป็นยังไง ตัดฉากไปเมื่อหลายปีก่อนในเช้าวันแต่งงานของกะลิเมื่อใกล้ถึงเวลาทำพิธีเวรกัดที่ระวีส่งมาช่วยงานก็ตื่นตกใจเพราะเขาหากะลิไม่เจอแต่เมื่อแม่ของกะลิรู้เรื่องนี้เธอก็ไปตามลูกชายที่ห้องของกะไลเพราะเธอรู้ว่าลูกชายคลั่งรักจนอดใจรอคืนเข้าห้องหอไม่ไหวโดยหลังจากแวะไปอาบน้ำตามที่แม่สั่งเขาก็ปีนระเบียงกลับเข้ามาหาเธออีกรอบเพราะเขาไม่อยากห่างจากกะไลแม้สักวินาทีซึ่งความรักที่เร่าร้อนของกะลิมันก็ทำให้กะไลมีความสุขมากๆจะมีก็แค่นิสัยเดียวของเขาที่มักทำให้เธอเป็นทุกข์ใจอยู่บ่อยๆซึ่งมันก็คือนิสัยนักเลงเลือดร้อนขนาดว่าอยู่ในระหว่างทำพิธีกะลีก็ยังเกือบจะมีเรื่องกับตำรวจเพราะเขาคิดว่าอรุณเข้ามาหาเรื่องระวีแต่ความจริงแล้วอรุณพาลูกน้องมาขอให้ระวีช่วยโดยเขาได้เล่าให้ฟังว่าลูกน้องของเขาที่ชื่อว่าสุธากรพลั้งมือฆ่าเพื่อนสนิทของกะลีโดยไม่ตั้งใจและเนื่องจากสุธากรเป็นลูกเขยของนักการเมืองอรุณเลยจำเป็นต้องช่วยด้วยการปิดคดีให้เป็นอุบัติเหตุแต่ปัญหาคือในตอนนี้ญาติของดีลิฟไม่ยอมรับศพเพราะต้องการให้มีการสืบสวนอรุณเลยอยากให้ระวีช่วยคุยกับกะลีเพราะกะลีเป็นคนเดียวที่ญาติของดีลิฟเชื่อฟังซึ่งทางด้านพ่อตาของสุธากรก็ยินดีจะตอบแทนด้วยการให้สัมปทานเหมืองแต่ระวีกลับปฏิเสธข้อเสนอในทั้งที่เขาอยากได้สัมปทานเหมืองมานานสาเหตุเป็นเพราะเขารู้ว่าหลังจากนี้กะลีจะบุกไปฆ่าล้างแค้นให้เพื่อนซึ่งเมื่อพ่อตาของสุธากรถูกฆ่าระวีก็จะได้ขึ้นมามีอำนาจแทนแต่หลังจากอรุณรู้แผนชั่วของระวีเขาก็รีบไปหากะลีที่งานแต่งแล้วก็พยายามโกหกให้กะลีเชื่อว่าดีลิฟตายเพราะหกล้มในห้องน้ำซึ่งเมื่อกะลีรู้ข่าวร้ายที่น่าเศร้าเขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นความจริงเพราะดีลิฟช่วยเตรียมงานแต่งจนถึงเช้าแต่อยู่ๆตำรวจก็มาบอกว่าดีลิฟประสบอุบัติเหตุตายแถมยังตายที่ห้องน้ำโรงพักซึ่งเมื่ออรุณเห็นว่ากะลีเริ่มสงสัยเขาก็จำต้องเล่าที่มาที่ไปว่าดีลิฟถูกสุธากรจับที่ร้านชาเมื่อเช้าโทษฐานที่เขาต่อว่าตำรวจในที่สาธารณะโดยหลังจากฟังเรื่องที่อรุณเล่าแม้กะลีจะโกรธที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุแต่สุดท้ายเขาก็ยอมโทรไปบอกให้ญาติของดีลิฟยินยอมรับศพซึ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนจะจบลงตามแผนของอรุณแต่ในคืนนั้นเพียงแค่กะไลละสายตาไปแค่แป๊บเดียวกะลีก็หนีหายไปจากห้องเพราะเขารู้ดีว่าพวกตำรวจโกหกเขาเลยจะไปฆ่าล้างแค้นให้เพื่อนซึ่งเมื่อเขาโทรไปขอกำลังคนระวีก็เนียนทำเป็นว่าเพิ่งรู้เรื่องแล้วก็บอกว่าจะส่งคนไปช่วยสู้ส่วนทางด้านอรุณหลังเขารู้ว่ากะลีหายตัวไป เขาก็ส่งกำลังตำรวจไปคุ้มกันที่บ้านของสุธากรทันทีแต่ไม่ว่าการคุ้มกันจะแน่นหนามากแค่ไหนนักเลงอย่างกะลีก็ไม่หวั่นกลัวเขาบุกเข้าไปด้วยความบ้าระห่ำจนในที่สุดเขาก็เจอตัวสุธากรแต่อยู่ๆกะลีกลับเปลี่ยนใจไม่ฆ่าแถมเขายังบอกว่าจะไปมอบตัวซึ่งเหตุผลที่เขาทำแบบนี้มันก็เป็นเพราะเขารู้ว่าพ่อตาของสุธากรกำลังจะไปจับครอบครัวของเขาเป็นตัวประกันเขาเลยต้องยอมมอบตัวเพื่อปกป้องครอบครัวเอาไว้โดยหลังจากนั้นพ่อตาของสุธากรก็มาที่โรงพักและจากนั้นเขาก็เรียกกะลีเข้ามาด่าซึ่งอรุณก็อนุญาตให้เข้ามาเพราะกะลีมีแค่ตัวเปล่าและถุงผ้าที่มีแต่เศษไม้เก่าๆแต่ไม่นานหลังจากนั้นกะลีก็ได้ประกอบเศษไม้ด้วยความรวดเร็วจนกลายเป็นปืนอินเดียประดิษฐ์แล้วก็ยิงพ่อตาของสุธากรตายกลางโรงพักอรุณที่กลัวว่าจะถูกฆ่าเป็นรายต่อไปจึงได้แฉระวีเพื่อเอาตัวรอดซึ่งเมื่อกะลิได้รู้ความจริงว่าระวีใช้การตายของดีลิฟเป็นเครื่องมือในการแย่งชิงอำนาจเขาก็รู้สึกโกรธแค้นมากๆแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจจบความแค้นไว้แค่นี้เพราะเขาจำเป็นต้องพึ่งพาอำนาจของระวีเพื่อช่วยให้เขาไม่ติดคุกเพราะสิ่งที่สำคัญมากกว่าการแก้แค้นคือการปกป้องครอบครัวและคนที่รัก ตัดฉากกลับมาในปัจจุบันหลังกะลีบอกที่ซ่อนของกันนันให้รู้อรุณก็นำตำรวจบุกไปจับกันนันได้สำเร็จแต่ไม่ว่าจะซ้อมทรมานหรือข่มขู่ยังไงกันนันก็ยังไม่ยอมบอกว่าระวีหนีไปไหนอรุณเลยต้องให้กะลีมาช่วยด้วยการแกล้งทำเป็นถูกจับและแกล้งทำให้กันนันเห็นว่ามีโทรศัพท์ที่แอบเอาเข้ามาเพื่อหลอกล่อให้กันนันโทรไปหาพ่อแต่กันนันก็ฉลาดพอที่จะเดาได้ว่าตำรวจอาจดักฟังสัญญาณโทรศัพท์เขาเลยโทรไปหาแม่แทนเพราะเขาคิดว่าคงไม่รอดเขาเลยโทรไปฟังเสียงแม่เป็นครั้งสุดท้ายแต่ก่อนที่จะวางสายแม่ของกันนันก็ได้บอกว่ามีไส้ศึกคอยส่งข้อมูลให้ทางตำรวจรู้ซึ่งกันนันก็สงสัยลูกน้องทั้งสามโดยไม่คิดสงสัยกะลิเลยสักนิดเพราะเขาไม่ได้บอกที่ซ่อนให้กะลิรู้แต่กะลิรู้ด้วยตัวเองเพราะเขาสังเกตเห็นลูกน้องของกันนันวนเวียนอยู่ในงานเทศกาลเขาเลยคิดว่ากันนันน่าจะซ่อนตัวอยู่ที่นั่นซึ่งในระหว่างที่พวกลูกน้องพยายามอธิบายเวนกัตก็ได้นำสมาชิกแก๊งบุกมาถล่มตำรวจเพื่อช่วยกันนันโดยหลังจากมีคนมาแก้มัดกันนันก็ยิงลูกน้องทั้งสามทิ้งทันทีเพราะเขาไม่รู้ว่าไส้ศึกเป็นใครเขาเลยยิงทิ้งทั้งหมดให้มันจบๆโดยหลังจากนั้นเมื่อเวนกัตมาบอกว่าอรุณถูกยิงกันนันก็สั่งให้ลูกน้องทุกคนออกตามล่าจับตัวอรุณมาให้ได้กะลีที่กลัวว่าจะถูกแฉ เลยต้องออกตามหาอรุณให้เจอก่อนกันนันโดยหลังจากที่ตามไปเจอเขาก็ช่วยให้อรุณหลบหนีแต่สุดท้ายอรุณก็พลาดท่าถูกจับซึ่งกันนันก็ยังไม่ลงมือฆ่าเพราะเขาเก็บอรุณไว้เป็นตัวประกันหากระหว่างทางถูกตำรวจปิดล้อมส่วนทางด้านกะลีแม้ระวีโทรมาบอกว่างานของเขาจบแล้วแต่เขาก็ยังไม่สามารถกลับบ้านได้เพราะเขากลัวว่าจะถูกอรุณแฉ ซึ่งการอยู่ต่อโดยไม่จำเป็นมันก็ทำให้กันนันสงสัยขึ้นมาว่ากะลีอาจเป็นไส้ศึกเขาเลยสั่งให้หยุดรถแล้วก็เอาโทรศัพท์ของอรุณมาเช็คประวัติการโทรแต่ในทันทีที่กะลีถูกจับได้เขาก็เปิดฉากสู้ด้วยความดุดันโดยเริ่มจากตัดแขนกันนั้นแล้วก็ไล่ฆ่าพวกลูกน้องทีละคนเพื่อไม่ให้มีใครรอดชีวิตไปบอกระวีโดยหลังจากจัดการพวกลูกน้องจนหมดกะลีก็กลับมาฆ่ากันนั้นอรุณที่กลัวว่าจะถูกฆ่าปิดปากจึงเสนอตัวว่าจะช่วยเก็บกวาดทุกอย่างที่นี่และจะช่วยจัดการในส่วนที่เหลือเพื่อไม่ให้กะลีถูกดำเนินคดีซึ่งกะลีก็ไม่อยากจะติดคุกเพราะเขาต้องอยู่ดูแลครอบครัวเขาเลยตัดสินใจไว้ชีวิตอรุณโดยหลังจากกลับมาถึงบ้านเมื่อกะไลเห็นคราบเลือดเธอก็ตกใจกลัวมากๆเพราะเธอคิดว่ากะลีฆ่าตำรวจแต่กะลีก็ได้บอกว่าไม่ใช่คนที่เขาฆ่าคือกันนั้นซึ่งเมื่อกะไลได้ยินแบบนั้นเธอก็ยิ่งตกใจกลัวมากกว่าเดิมและในระหว่างที่ทั้งสองคุยกันเวนกัสที่แอบอยู่ในห้องน้ำก็ได้ยินที่กะลีพูดทั้งหมดเขาเลยจะหนีไปบอกให้ระวีรู้แต่ทางด้านกะลีก็ไล่ตามไปทันซึ่งในตอนแรกเขาก็ตั้งใจว่าจะฆ่าปิดปากแต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ลงอีกทั้งเมื่อเห็นว่าเวนกัสเป็นลมชักเขาก็รีบกลับบ้านเพื่อที่จะเอาน้ำไปให้แต่ทันใดนั้นระวีก็มาหากะลีที่บ้านเพราะเขาติดต่อกันนั้นไม่ได้เขาเลยมาฝากครอบครัวไว้ที่บ้านของกะลีเพื่อที่จะได้ออกตามหาโดยไม่ต้องเป็นกังวลแต่ในระหว่างพักอยู่ที่บ้านแม่ของกันนั้นก็ได้สังเกตเห็นโทรศัพท์ของเวนกัสส่วนน้องสาวของกันนั้นก็รู้สึกแปลกๆกับการดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีของกะไลเพราะปกติแล้วกะไลไม่ค่อยชอบระวีและครอบครัวของเขาหลังจากนั้นน้องสาวของกันนันจึงได้หาจังหวะออกจากบ้านแล้วก็โทรเล่าเรื่องน่าสงสัยนี้ให้พ่อฟังซึ่งเมื่อระวีได้รู้แบบนั้นเขาก็ยิ่งรู้สึกเป็นห่วงลูกชายเขาเลยตัดสินใจลองถามกะลิว่าตอนนี้กันนันอยู่ที่ไหนซึ่งเมื่อรู้ว่าถูกสงสัยกะลิที่เป็นห่วงครอบครัวก็ตัดสินใจไม่พูดอะไรและยอมให้ถูกจับกลับมาบ้านโดยหลังจากนั้นไม่ว่ากะลิจะถูกซ้อมยังไงเขาก็ยังไม่บอกชะตากรรมของกันนันเพราะหากระวีรู้ว่าลูกชายตายไปแล้วครอบครัวของกะลีก็อาจจะถูกฆ่าล้างแค้นแต่หลังจากนั้นไม่นานระวีก็ไปเจออรุณที่ซ่อนตัวในรถซึ่งอรุณก็กลัวว่าจะถูกฆ่าเขาเลยหักหลังกะลีเพื่อเอาชีวิตรอดด้วยการบอกว่ากันนันถูกกะลีฆ่าตายไปแล้วโดยหลังจากได้รู้ข่าวร้ายที่น่าเศร้าระวีก็เสียใจและโกรธแค้นมากๆเขาเลยฆ่าอรุณทิ้งเพื่อระบายความโกรธเพราะเขาไม่รู้ว่าศพลูกชายถูกซ่อนไว้ที่ไหนเขาเลยยังลงมือฆ่ากะลีเพื่อแก้แค้นไม่ได้ซึ่งทางด้านกะลีก็ยอมให้ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเพราะเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวแต่หลังเขาเห็นว่ากะไลหาจังหวะพาทุกคนเข้าไปซ่อนตัวในบ้านได้แล้วกะลีก็เปิดฉากสู้อย่างบ้าระห่ำซึ่งมันก็เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและดุดันแต่อาการบาดเจ็บที่สาหัสมันก็ทำให้กะลีสู้ต่อไม่ไหวเขาเลยตัดสินใจว่าจะบอกที่ซ่อนศพเพื่อเอาชีวิตรอดโดยหลังจากเดินมากินน้ำกะลีก็ได้ชี้ไปทางรถตู้ระวีกับลูกน้องที่คิดว่าศพอยู่ในนั้นจึงได้วิ่งกลูเข้าไปค้นหาแต่ความจริงแล้ว ว ในรถตู้คันนั้นคือกับดักระเบิด ที่กะลีวางแผนเตรียมการเอาไว้ ซึ่งเมื่อเขากระตุกเชือกระวีกับลูกน้องก็ถูกระเบิดตายทั้งหมด และหลังจากนั้นกะลีก็ได้พาครอบครัวขึ้นรถบัสเพื่อหนีไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย โดยในระหว่างเดินทางกะลีก็เห็นหญิงสาวที่หายตัวไป ซึ่งลูกสาวของเธอก็หันมามองหน้ากะลีด้วยรอยยิ้ม เพราะเธอจำได้ว่ากะลีคือลุงใจดี ที่พาแม่ซึ่งเป็นลมไปส่งโรงพยาบาล หรือความจริงแล้ว ทั้งหมดนี้คือแผนแก้แค้นของกะลิที่จงใจสร้างสถานการณ์ ให้อรุณกับระวีจ้องจะฆ่ากันเอง เพื่อเปิดโอกาสให้เขาได้ลงมือแก้แค้น สิ่งที่ยากที่สุดของการเป็นนักเลงไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการปกป้องครอบครัวให้ปลอดภัย และไม่ทำให้ครอบครัวต้องเดือดร้อน ใครรับบทเป็นพระเอกในหนังเรื่องนี้ 1. ราชินีกัน 2. ธลาปตีวิชัย 3. ธานุช 4. วิชัยเสธุปตี ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 1 ทุ่มตรง สวัสดีค่ะ